อ้าว ได้ผู้สนับสนุนอย่างไม่เป็นทางการมาแล้วนะครับ <laughs> กรุงศรีวีซ่าแพลทินัมนะครับ วงเงิน 46,000 วงเงินก็ไม่เท่ากันนะแต่ละคนนะครับ พอดีเห็นในโฆษณาใน YouTube เยอะ <laughs> เลยสมัครบ้างนะ จริงๆผมก็เป็นลูกค้าเขาอยู่แล้วแหละ ผมใช้ First Choice อยู่นะครับ ช่วงนี้ได้กระเป๋าด้วยนะ เดี๋ยวลองลงทะเบียนดู ลงทะเบียนผ่าน YouTube เลยนะ ผ่านแอป YouTube เลยนะ ผมมีอยู่นะครับ แจ่มเลยนะ ก็เราต้องใช้อย่างฉลาดแหละนะครับ ใช้ซื้อพวกอะไหล่เนี่ยนะ เวลาเราได้รถมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เราก็ใช้บัตรนะครับ มันก็จะได้เครดิตอีก 45 วันนะครับ รถเนี่ยบางทีมันก็เดือนนึงครึ่งเดือนเดือนนึงขายครับ มันก็ไม่ได้ขายได้ในอาทิตย์เดียวหรอก รถได้มาก็ประมาณอาทิตย์ครึ่ง2อาทิตย์เดือนนึงขายนะเราก็มีเครดิตเพิ่มขึ้นอีก 45 วันในการแบบเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนอะไหล่อะไรเงี้ยนะก็ดีขึ้นหน่อย บางชิ้นก็ต้องซื้อสดอะไรเงี้ยนะครับ บางชิ้นก็รูดได้นะครับ บัตรเปลี่ยนอะไรนะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยรูดได้ก็โอเคหน่อย เดี๋ยวจะลองไปใช้ต่างประเทศด้วยนะ ถ้าได้ออกนะ <laughs> ไม่รู้จะได้ออกเมื่อไหร่นะนั่นอะไรก็ใช้ในการธุรกิจก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทางกรุงศรีด้วยนะ ถ้าผู้บริหารกรุงศรีชอบคลิปแนวๆนี้นะ ก็ขยายวงเงินให้ผมเพิ่มได้ให้เลขาโทรมานะ <laughs> ขยายสัก100,000อะไรเงี้ย <laughs> โอเค ก็เป็นคลิปแรกของบัตรกรุงศรีวีซ่าแพลทินัมนะ